สวัสดีครับ สารพันคลิปนะครับ ล่วงเลยมาปีใหม่มาสิบกว่าวันแล้วนะครับ ผมก็ถ่ายทำช้าก็ขออภัยนะครับ กรณีที่ รถ ไปเปลี่ยนชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ ไปเปลี่ยนอะไรบางตัวในชุดเรือนลิ้นเร่งไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ จำเป็นจะต้องมีการปรับตั้งตำแหน่งลิ้นเร่งใหม่นะครับ เพื่อให้ อี ซี ยู เนี่ย อี ซี เอ็ม เนี่ย ได้รับรู้นะครับค่า zero นะครับค่าก็คือต้องเซตค่าให้เริ่มต้นให้มันนะครับ งั้นมันก็จะสั่งงานมั่วนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยนะครับ ในวิดีโออาจจะเห็นเป็นอักษร การปรับตั้ง ตำแหน่งลิ้นเร่งใหม่นะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะครับในกรณีเมื่อมีการถอดแยกชุดตรวจจับออกจาก เรือนลิ้นเร่งนะครับ หรือมีการเปลี่ยนชุดตัวใหม่ เรือนลิ้นเร่งใหม่นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องมีการปรับ ตั้งตำแหน่งลิ้นเร่งใหม่ทุกครั้งนะครับ คือตำแหน่งปิดสุดนะครับ ปิดสุดก็คือคันเร่งแบบผ่อนคันเร่งสุดแล้วสายคันเร่งไม่ตึงนะครับ เพราะว่ากล่อง อี ซี เอ็ม ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ชุดเรือนลิ้นเร่งใหม่นะครับ ก็คือไม่มีข้อมูลก็คือประมวลผลผิดนะครับประมวลผลไม่ได้นะครับไม่ถูกต้อง ตามจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ข้อควรจำ การปรับตั้งตำแหน่งลิ้นเร่งทุกครั้งจะต้องเรียกดูความผิดปกติของระบบ นะครับว่ามันมีอะไรค้างไหมแล้วก็ลบออกซะลบออกก่อนนะครับ เออถึงจะมารีเซ็ต มาปรับตั้ง เรือนลิ้นเร่งใหม่ได้นะครับ อขอบคุณข้อมูล Honda นะครับจำเป็นทฤษฎีก็ต้องถ่าย ให้ผมมานั่งวาดรูปนี้คงวาดไม่เหมือนไม่สวยนะครับ Honda ไม่ว่าอะไรขายดิบขายดี Honda ขายดีนะครับเวฟ เวฟร้อยสิบไอนะครับขายดีมากนะครับผลิตไม่ทัน ตอนนี้ไปไกลถึง แอล อี ดี รุ่นล่าสุดนะครับก็ยังขายดี ซื้อตามๆกันไปนะครับแปลกนะครับ ก็เทคโนโลยีข้างในเขาดีนะครับดี กลไกก็ดีรถก็ประหยัดแรงก็แรงนะครับ จาก ประสบการณ์อันยาวนานของ Honda เขาก็ เจตนาคือ คุ้มค่านะครับ อ่านี่นะครับ เป็นภาพช่วงคอรถนะครับ อ่าก็จะมีขั้วตรวจสอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ไอ้ ภาคปฏิบัติรุ่นนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ อ่ามีแต่ลบ ข้อมูลมีแต่เรียกดูข้อมูลนะครับ อันนี้ ปรับตั้งตำแหน่งชุดเรือนลิ้นเร่ง บางที แค่ไฟไม่ออกหัวเทียนนี่ ถอดกันเละเทะอะไรอย่างนี้นะครับถอดกันหมดเลยเอาใส่คืนมันก็ต้องรีเซ็ตใหม่ประมาณนั้นนะครับ เมื่อถอด เจอ ขั้วตรวจสอบนะครับ ก็เสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปถ้ามีนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไป แล้ว นะครับเดี๋ยวเลื่อนกล้องให้ดูนะครับ อันนี้คอรถมองออกนะครับ แล้วไป ถอดแจ็คเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์นะครับอันนี้สายไฟที่มัน พาด มากับฝาครอบล้อแม่เหล็กเห็นไหมครับ แล้วก็เสียบ สายไฟช็อตนะครับอันนี้อาจจะเป็นเครื่องมือพิเศษที่ทำเองขึ้นมานะครับ เสียบช็อตนะครับ แต่ขั้นตอนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง เซ็นเซอร์อยู่ตรงเสื้อสูบเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับรหัสเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นถ้ามันขาดก็จะขึ้นโชว์รหัสเจ็ด นะครับ เหมือนกัน ไอ้เครื่องมือพิเศษตัวนี้ เคยบอกไว้ว่าถ้าไม่มีให้หาสายไฟบ้านเส้นเล็กหน่อยเล็กสุด ขนาดเท่าไหร่จำไม่ได้ อืมบอกให้มันมันสายไฟบ้านมันสายเดียวมันแข็งนะครับ ให้ไปเสียบ ช็อต เหมือนกันกับตัวนี้เลย อ่า สีสายก็คือสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ ถ้าพยายามซื้อก็จะดีนะครับท่านเป็นดูเป็นมืออาชีพนะครับร้านซ่อมนะครับ ไปร้านอะไรใหญ่ๆในตัวจังหวัดก็น่าจะมีขายนะครับ ราคาคง ไม่แพง หลักร้อยหรือไม่ถึง นะครับลองหาซื้อดูนะครับเพื่อให้ทำงานง่ายดูมีประสิทธิภาพดูภูมิฐาน นะครับ อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟัง อ่าปิดกุญแจก่อนนะครับ อ่าปิดกุญแจในตำแหน่ง off นะครับ ข้อหนึ่ง อ่าถอด บังลมถอดอะไรออกก็จะมองเห็น อ่าขั้วตรวจสอบ อย่างภาพนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีฝาปิดนะครับ ถอดฝาปิดออกนะครับ ก็คือฝาครอบ ดี แอล ซี ดี แอล ซี ก็ย่อมาจาก Data Link Connector นะครับ อ่าก็บางทีก็พูดภาษาอังกฤษก็ อ่าขยายให้ฟังนะครับ อ้าวใส่เครื่องมือพิเศษเข้าไปถ้ามีนะครับ เสียบก็ เสียบให้แน่น ตอนนี้กุญแจออฟอยู่นะครับ อ่าต่อไป นี่นะครับ พอเสียบตัวนี้เสร็จกุญแจยังออฟอยู่นะครับ แล้วก็มาเสียบ ช็อตสาย นี่ครับสายไฟเดี่ยว สายเดี่ยวแข็งๆเหมือนสายไฟบ้านเห็นไหมครับ <coughs> มันต้องใช้ ไม่ได้ไปเสียบที่เซ็นเซอร์นะครับ เสียบที่สายนะครับช็อตสายแบบนี้นะครับ เป็นอันจบขั้นตอนต่อไปนะครับ เปิดกุญแจ on นะครับ พอเสียบเสร็จ เสียบขั้วตรวจสอบเสร็จ เสียบช็อตสาย เซ็นเซอร์อุณหภูมิอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ เปิดกุญแจ on เปิดกุญแจ on แล้วถอดออกนะครับ ถอดสายช็อตอ่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนี้ออกนะครับ ให้ทัน สิบ วินาที อันนี้คือการรีเซ็ต อ่าการปรับตั้งตำแหน่งเรือนลิ้นเลี่ยงใหม่นะครับ สิบ วินาทีนี่นานมากเลยนะครับ อ่าก็คือ เอาใหม่ข้อหนึ่ง ใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ Data Link Connector ที่ขั้วตรวจสอบ ที่อยู่แถวแถวคอรถนะครับ ถอดบังลมออกนะครับ ข้อสอง นี่นะครับ ถอดเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องที่มันอยู่เสื้อสูบ อ่าด้านล้อแม่เหล็กนะครับ ด้านล้อแม่เหล็กนะครับ ถอดแล้วก็ช็อตสายแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดกุญแจ on เปิดกุญแจ on เสร็จแล้วก็ดึงสายนี้ออกนะครับ ง่ายมากนะครับ สิบวินาทีให้ทันภายในสิบวิ อ่านะครับ ถ้าทำสำเร็จแล้วนะครับ ไฟ เอฟ ไอ มันก็จะกระพริบทีนะครับ ศูนย์จุดสาม วิไปเรื่อยๆนะครับ ดังภาพนี้นะครับ นี่ระยะ ระยะการกระพริบนะครับอ่า ตอนแรกมันก็จะกระพริบแบบแบบนี้ก่อนนะครับ แม่ย้ายกล้องไปย้ายกล้องมา มาไม่ว่ากันนะครับ เครื่องมือถ่ายทำโลเทคมากนะครับ อ่าเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟมันกระพริบปี๊ด นะครับ แล้วก็ปิด ศูนย์จุดหนึ่ง วิ แล้วก็ปี๊ดห่าง หนึ่งจุดสอง วิ แล้วก็ปิด แล้วก็ ปี๊ดห่าง หนึ่งจุดสอง วินะครับ ภายใน สิบ วินาทีนะครับ มันจะ ขึ้นอาการแบบนี้ สิบ วินาที แล้วก็จะกระพริบถี่ ศูนย์จุดสาม วิต่อนะครับ ปิด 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่รหัสข้อผิดพลาดนะครับ อันนี้คือการปรับตั้งตำแหน่ง การปรับตั้งตำแหน่งลิ้นเร่งใหม่สำเร็จนะครับ ถ้าไม่สำเร็จ นี่นะครับ ไม่สำเร็จก็จะติดค้างนะครับ ติดค้างนี่ลักษณะการติดค้างนะครับ ยาวเลย ก็ ไม่เห็นยากไปทำใหม่นะครับ อันนี้ ภาคทฤษฎีดูเหมือนจะงงนะครับ ไม่เข้าใจก็คือ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไปลองไปทำ ลองไปทำดูหาความชำนาญนะครับ รถ ถ้าไม่ทำเกิดอะไรขึ้นก็จะออกอาการต่างๆนานานะครับ สำหรับการปรับตั้งตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งใหม่นะครับ เมื่อไปถอดนะครับ บางทีเราทำงานอยู่อย่าให้เด็กมาเปิดกุญแจนะครับ เปิดปิดกุญแจ ปิดกุญแจแล้วถอดกุญแจออกเลยก็ได้นะครับ ถ้าเด็กเยอะนะครับ ลูกหลาน มาเล่นอยู่ข้างๆนะครับ ต่อไป ปัญหาข้อผิด ข้อขัดข้องของระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นี่ในเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็ ช่างส่วนมากก็จะเก่งๆกันแล้วนะครับ ปัญหาเบื้องต้นก็ แก้ง่ายนะครับ อันดับหนึ่งเลย รถสตาร์ทไม่ติด บิดไม่ออกนะครับ ตรวจดูไฟมาหัวเทียนนะครับ ก็ส่วนมากก็ปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับ ปั๊มติ๊กดีเลยนะบางทีไม่มีเครื่องมือวัด ก็ไปเช็คกลไกนะครับ วาล์ว วาล์วยันกำลังอัดมีไหมนะครับ น้ำมันเครื่องมีไหม กรองอากาศตันไหมนะครับ ก็พื้นๆนะครับ ผมกำลังจะบอกแนะนำว่าปัญหาที่คาดไม่ถึงที่เกิดขึ้นกับรถรุ่นนี้นะครับเวฟร้อยสิบไอรุ่นแรกนะครับรุ่น แอล อี ดี ยังไม่รู้นะครับ อันนี้คงไม่ต้องกล่าวถึงนะครับไอ้ที่เอกสารเขียนมานะครับทุกท่านเก่งอยู่แล้วนะครับ ผมกำลังพูดถึงปัญหาที่มันเกินความคาดหมายนะครับ หนูกัดสายนะครับรุ่นนี้หนูจะกัดสายที่สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ เกินความ คาดเกินคาดของวิศวกรผู้ออกแบบครับ หนูจะกัดตรงนี้ทั้งประเทศนะครับ สังเกตดูมันหลายคันนะครับที่เข้ามา service แล้วก็ช่วงแผ่นชาร์จนะครับก็ยังน้อยมีน้อยนะครับ หนูกัดสายวิธีก็คือต่อตามสีสายเลยนะครับสีสายไฟที่เอามาต่ออาจจะไม่ใช่สีเดียวกันก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาสีแดงมาต่อทั้งหมดก็ได้นะครับแต่ต่อให้ถูกสีนะครับ ไม่มีอะไรไฟเลี้ยวไฟหน้ามันไม่ติด หนูกัดช่วงนี้นะครับเบื้องต้นมองเข้าไปเห็นรังหนูก็ใช่เลยนะครับสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับ อันนี้จุดบอดที่ คาดไม่ถึงนะครับวิศวกรก็คาดไม่ถึงออกแบบ หนูชอบ มีจุดเดียวนะครับ แถมด้วยคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็อยู่ไฟท้ายนะครับหนูกัดสายช่วงไฟท้าย ถามว่ามีผลไหม เป็นเป็นเป็นไฟสัญญาณ อาจจะมีผลกับ เมื่อมีการช็อตลงโครงนะครับของสายไฟ เมนนะครับบังเอิญนะครับ อาจมีผลกับระบบ ได้นะครับ ถ้าหากว่าไฟเลี้ยวไม่ติดแต่ดังอยู่นี่มันเราก็ต้อง อถามลูกค้านะครับ แล้วก็แก้ไขก่อนนะครับเดี๋ยวมันช็อต ลามไปหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับคลิปนี้ เวฟร้อยสิบไอมีอะไรอีกไหมนะครับเดี๋ยว นี่คือ ด้าน mechanic นะครับ กลไกลดกำลังอัดนะครับเวลาถอดฝาสูบออกมาเนี่ย ระวังนะครับตัวนี้เหมือนโซนิกนะครับ อย่าลืมใส่อย่าทำหายนะครับสปริงตัวเล็ก ปลอกตัวนำ อยู่ที่ฝาสูบนะครับ ที่จะ ไปควบคุม กลไก นะครับ ลดกำลังอัด เวลาคลิกสตาร์ทจะได้สตาร์ทง่ายนะครับ เกี่ยวโยงกับ camshaft นะครับ หลักการทำงานก็คงจะรู้รู้ๆกันแล้วนะครับ ชุดคลัตช์นะครับ คลัตช์รุ่นนี้มีแค่สามแผ่นแต่มีประสิทธิภาพนะครับ เห็นเขาใส่พ่วงข้างกันได้ด้วยนะครับแรง แปลกนะครับออกแบบได้ดีมากเลย Honda นะครับ การใส่แหวนตัวนี้นะครับเขา เน้นมานะครับ เอกสารย้ำมาก็คงต้อง อมีอะไรสักอย่างนะครับก็ตามตามนะครับตัวนี้ แหวนตัวนี้นะครับ ให้เอาด้านเรียบนะครับของแหวน ขึ้นบนหรือหันออกนอกนะครับ นะครับมีด้านเรียบด้านนูนลองไปดูนะครับแหวนตัวนี้นะครับ เอาด้านนูนใส่เข้าไปนะครับ ก็ คลิปสุดท้ายจะปิดท้ายให้ก็คงจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น ระบบ ของหัวฉีดนะครับระบบไฟฟ้าต่างๆที่ เราต้องใช้นะครับระบบสตาร์ทไฟฟ้าไฟเลี้ยว regulator เป็นยังไงนะครับ ซึ่งเอกสารแยกมาให้ดูชัดเจนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ